สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวตุลทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอใต้อีกแล้ว คลิปนี้นะคะ แม่หมอเนี่ยก็ทำนายความรักให้กับชาวตุลนะคะ ตุลก็คือผู้ที่เกิดวันที่ 22 กันยาถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ โอเค ก็ดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ด้วยก็ได้ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่ แม่หมอต้องบอกว่าแม่หมอเนี่ยเป็นคนพูดตรงนะคะ อ่านตามไพ่บางทีอาจจะแบบเอ้ยไม่ถูกใจพูดทำไมมันแรงจังเลย บางทีเนี่ยมันเป็นการทำนายล่วงหน้าเหตุการณ์อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้เนาะแม่หมอก็ขอแจ้งตรงนี้ก่อนว่าบางทีอาจจะพูดอะไรตรงๆไปอาจจะไม่ชอบใจก็ลองเปิดใจดูก่อนเนาะ ทีนี้ท่านใดชอบหมอเนี่ยนะคะก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยไพ่ประจำตัวชาวตุลนะคะ เดือนสิงหาคมในไพ่ The Tower จะมีให้ระวังในเรื่องของแบบการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็งอนกันอะไรตรงนี้เหมือนว่าจะมีปัญหา เข้ามาปุบปับฉับพลันบางทีก็รู้สึกเหนื่อยนะคะมี Strength เข้ามา Strength อาจจะหมายถึงเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ก็ได้ The Sun อาจจะหมายถึงเด็กน้อยก็ได้นะคะ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่แบบทำให้คุณแบบตกใจ ตก แบบ เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวจะมีเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ค่ะนะก็แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการแบบไม่เข้าใจกันเพราะมันมี religious factor คือความไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็ให้ระวังเรื่องความไม่เข้าใจแล้วก็มาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะงอนกันมีไพ่งอนกันด้วยนะคะ5เหรียญรู้สึกเหมือนเขาไม่รักเราไม่สนใจเรางอนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะ เดือนนี้หรือช่วงนี้ก็ได้ค่ะช่วงนี้อาจจะรู้สึกแบบคิดมากนิดนึงนะคะเครียดกังวลอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ค่ะเรื่องอะไรก็ได้ช่วงนี้อาจจะคิดมากนอนไม่ค่อยหลับนะ ทีนี้สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะขอโทษค่ะอดีตที่ผ่านมาอิทธิพลมีไปแล้วนะเครียดมากไงช่วงนี้อาจจะคิดมากอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้อดีตที่ผ่านมาได้ไพ่ ราชินีถือเหรียญคือคุณเป็นคนที่มีอีโก้เยอะมาก มีความเป็นตัวของตัวเองเยอะค่ะชาวตุลแล้วก็ รู้สึกอะไรไม่ค่อยแสดงออกเป็นคนค่อนข้างเก็บนะคะราชินีเหรียญเป็นคนที่เก็บรักคนยากรักแล้วรักเลยไม่ค่อยเปลี่ยนใจนะคะแล้วก็ บางทีถ้าคนรักทำอะไรแบบไม่ถูกใจคุณเนี่ยคุณไม่พูดนะแต่คุณเก็บคุณจำ ถ้าคุณตัดสินใจอะไรแล้วอะจะเป็นคนแบบไม่ถอยหลัง ในอดีตคือนะคะก็คือเป็นคนคร่าวๆว่าไม่พูดนะในสิ่งที่คุณทำอะไรออกไปอะแต่ฉันเงียบ ฉันเอาเวลาไปทำมาหากินหาเงินดีกว่าหรือพุ่งเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเองต้องการเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ทีนี้อดีตที่ผ่านมาตำแหน่งคนรักได้ The Emperor ก็อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติข้าราชการชาวราศีเมษคนที่มีความเป็นตัวตัวเองสูง เหมือนกันนะคะสูงพอๆกับคุณเลยค่อนข้างจะเอาแต่ใจค่ะเป็นคนที่มีความชัดเจนเหมือนกันคนคนนี้เนี่ยนิสัยนิดนึงนะเป็นคนค่อนข้างดุนะคะคือเขาก็เป็นคนมีความชัดเจนตัวเขาเองเหมือนกันแหละนะคะในอดีตก็อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ ทีนี้ อดีตที่อุปสรรคและปัญหาในไพ่2ดาบ กับคิงถ้วย อุปสรรคและปัญหาได้2ดาบหมายถึงว่ามีเรื่องให้ต้องคิดนะ ลังเลตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้เอายังไงบางท่านอาจจะเจอคนหันหลังให้นะคะ หันหลังให้เป็นคิงถ้วยเป็นอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือคนพูดจาดีคารมดีนะคะนุ่มนวลพ่อไม้ได้นะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติออกแนวเอเชียนะคะได้นะคะ มีคนหันหลังให้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย นะคะคนคนนี้เนี่ยคนรักของคุณถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาอาจจะนิสัยเหมือนผู้หญิงหรือเขาจะอาจหันหลังไปกับผู้ชายคนนี้อ่ะ หรือคุณจะแบบว่าคุณมีคู่แข่งนะถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย ทีนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคนรักของคุณอาจจะแบบยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงเขาก็ไม่พูดเขาก็เงียบเขาก็นิ่ง คิดอะไรยังไงก็ไม่บอกเราก็แบบฉันจะเอายังไงดีเนี่ยฉันก็ไม่รู้เนี่ยเธอไม่ตัดสินใจอ่ะมันตกอุปสรรคปัญหาคือเขาไม่พูดเขาไม่คุยแล้วเขาไม่บอกเขาคิดเขาจะทำอะไรยังไงนะ ความรู้สึกนึกคิดได้2ไม้เท้ากับเด็กถือเหรียญ2ไม้เท้าก็คุณก็คิดว่าคุณอยากวางแผนอนาคต อยากสร้างอนาคตอะไรอย่างงี้เนาะเด็กถือเหรียญคือคุณอยากได้โอกาสอาจจะอยากได้เงินนะช่วงนี้ช็อตเปย์ฉันหน่อย หรือแบบอาจจะหมายถึงว่าอยากได้โอกาสอยากเริ่มต้นใหม่อยากมองอนาคตคือเป็นความคิดภายในใจของคุณ อาจจะนึกถึงเด็กน้อยก็ได้นะคะเด็กถือเหรียญเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยมีกุ๊กกิ๊กเด็กน้อยนึกถึงเด็กน้อยอะไรอย่างงี้เนาะ ทีนี้ปัจจุบันได้ The Lovers อาจจะหมายถึงชาวราศีเมถุนนะคะ หรือมีคนเข้ามาค่ะนะคุณคนโสดจ๋าก็มีคนเข้ามาเพราะว่าไพ่แบบว่า New Love นะคะมีโอกาสจะเป็นคนอายุน้อยกว่าด้วยนะเข้ามาพูดเข้ามาคุยมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวมาแบบจู่โจมมาแบบคุยทักมาทุกวัน แต่ว่าคุณจะหยิ่ง ใครจะเข้ามาคบฉันได้ฉันโปรไฟล์ฉันอย่างเงี้ยฉันไม่คบแบบ เกะกะข้างทางอะไรอย่างเงี้ยคือฉันไม่เอาฉันชอบคนที่แบบ โปรไฟล์ดีกับฉันและให้ความอบอุ่นเข้าหาฉันฉันจะชอบแต่ว่าถ้ามาพูดคือคุยเล่นๆไม่มีประโยชน์ ไม่สนใจหยิ่งมาก ทีนี้ไพ่อนาคตจะเกิดขึ้นได้ไพ่8เหรียญคิงเหรียญ4เหรียญแล้วก็10ดาบ คือคนนี้มีโอกาสจะเป็นคู่คุณนะเพราะว่าตัวคุณได้ราชินีเหรียญในอดีตและคนนี้เป็นคิงเหรียญในอนาคตที่จะโผล่ขึ้นมา คนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคู่คุณเขาก็เป็นคนที่ตรงสเปคคุณนะคือเป็นคนที่แบบ มีความตรงตัวเองสูงฐานะก็โอเคนะคะก็อยู่ในระดับแบบฐานะใกล้เคียงกับคุณนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือคนที่ พูดน้อย มีอีโก้เหมือนกันนะ สี่เหรียญเนี่ยคือคนคนนี้ถ้าคุณอยากจะให้เขาพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นคนกระทำมากกว่าพูดเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดลักษณะความสัมพันธ์คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอาจจะแบบไม่ได้ตรงใจชัดเจนเลยแต่เขาเป็นคนพัฒนาความสัมพันธ์ช้าแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆนะชักช้าได้พร้าเล่มงามเขาว่าอย่างนั้นเนาะ ทีนี้ อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ราชินีดาบ8ดาบ The Hierophant แล้วก็ The Star ราชินีดาบเนี่ยตัวคุณเองนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงตัวคุณเองคุณอาจจะแบบ ไม่ชอบปัญหาคือมีปัญหาอะไรคุณอยากจะเคลียร์ให้มันคลี่คลายชัดเจนแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะเจอผู้หญิงนิสัยแบบที่แม่หมอบอก เป็นผู้หญิงตรงๆคุณจะเอายังไงคุณช่วยบอกฉันมาทีได้ไหมจะเป็นอย่างนั้น แปดดาบบางท่านอาจโดนบล็อกโดนปิดกั้นนะคะหรือไม่ได้พบไม่ได้เจอห่างเหินหรือรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้อึดอัดจังเลย The Hierophant อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภค่ะ หรือลักษณะความสัมพันธ์นะคะ เป็นแบบ ไม่ได้หวานอบอุ่นฟุ้งฟิ้งแต่เป็นความเข้าใจกันคบกันด้วยความเข้าใจเหตุและผลมันอาจจะไม่ได้หวานอะไรนะแต่ช่วยเหลือห่วงใยกันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น The Star อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีปัญหาเพราะ The Tower จบด้วย The Star นะคะคืออะไรก็ตามแต่ที่มีปัญหาทะเลาะกันนะสุดท้ายคุณจะกลับมาดีกันแล้วก็คุยด้วยเหตุผลเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันค่ะ อันนี้ไพ่สรุปนะ ใบต่อไปเนาะทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle ใบแรกบอกว่า Religious Factor นะคะบางทีความไม่เข้าใจกันมันเป็นเหตุนะ Death ด้วยนะคะ Death กับ The World มาเนี่ยบางทีเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันคุณเองคุณก็อยากหายไปเนาะบางทีไม่เข้าใจกันก็ไม่พูดดีกว่าเงียบหายกันไปดีกว่าเนาะ ตัวตำแหน่งคนรักตำแหน่ง คนรักได้ The World เนี่ยบางทีอาจบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอยู่ไกลกันรักออนไลน์ นะคะ หรือบางทีเหมือนเขาอยากแต่งแล้วหรือเหมือนเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่เพราะว่า The World เนี่ยมันเป็นใบสุดท้ายของ Major Arcana มันคือการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันเป็นเรื่องของความคิดความเข้าใจกันความต้องการกันซึ่งบางทีเนี่ยมันกลายเป็นว่าบางท่านอาจจะมีความห่างเหินเข้ามานะหรือไม่ก็ความไกลกันเข้ามาต่างชาติก็ได้ค่ะ ทีนี้บางท่านคนโสดจ๋ามี New Love เข้ามานะคะ New Love อาจจะเป็นชาวอายุน้อยกว่าคนอายุน้อยกว่าคนนี้เข้ามาทำให้คุณมีความสุขได้นะหรืออาจจะหมายถึงกลับมาเริ่มต้นกับคนเก่าอาจจะเป็นเก่าจากอดีตชาติก็ได้นะคะ New Love แต่ว่าครั้งนี้จะทำให้คุณแบบมีความสุขคนโสด New Love จะได้กินเด็กแฮปปี้ด้วย10ถ้วย ไปแต่ไป passion แรงปรารถนา มีความรักเข้ามาก็จริงแต่ช่วงนี้หัวใจห่อเหี่ยว ไม่มีแรงปรารถนาอะไร มีคนเข้ามาก็รู้สึกแบบเศร้าเสียใจกลัวอกหัก ไม่มี passion อะไรเลยนะคะ ไพ่บอกว่ามีความสุขนิดนึง เป็นยังไงก็แบบใช้ชีวิตให้คุ้มค่าให้มีความสุขกับชีวิต ห้าถ้วยเนี่ยนะคะเขาคือตัวคุณมองถ้วยในมุมที่มันล้มที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่คุณไม่ได้ดูถ้วยที่มันตั้งอยู่นะคะ ที่มีน้ำอยู่ด้านในน้ำก็คือความรักนะคะ น้ำตรงเนี้ยคุณไม่ได้ดูอ่ะ คุณไม่สนใจอ่ะ คุณมองว่าท้องฟ้ามืดครึ้มมันเหมือนกับอารมณ์ของคุณครึ้มไปด้วย แต่จริงๆเนี่ยหญ้าเขียวชอุ่มนะคะ น้ำเนี่ยก็สดชื่นนะ น้ำลำธารก็สดใส แต่คุณไปมองอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณที่มันแบบเสีย หรือเขาเองเขาอาจจะไม่ได้ดีทุกอย่างอะแต่คุณไปมองข้อเสียของเขาจนทำให้แบบคุณไม่มองข้อดีของเขาอะค่ะ มันก็ทำให้จิตใจของคุณช่วงนี้จะเศร้าๆนิดนึง ในใจได้ Wheel of Fortune รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วนะคะมีทั้ง Wheel of Fortune มีทั้ง The Tower แล้วก็ไพ่ Death ขึ้นมา คือคุณจะรู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะปรับปรุง อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแบบพลิกเลย พลิกเลยอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้ว จะปรับปรุงตัวเอง อันนี้ก็เป็นดวงคร่าวๆนะคะ ที่แม่หมอมาทำให้กับชาวตุลเนาะท่านใดชอบแม่หมอเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ได้นะคะ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook Vida tarot 99 Line Vida tarot นะคะ Vida tarot เฉยๆนะ แล้วก็ท่านใดนะคะ อยากได้กำไลไปเสริมดวงความรักนะคะ ทักแม่หมอมาได้นะคะ แม่หมอก็จะมีหินที่เน้นในเรื่องของความรักโดยเฉพาะ นะคะ เอาแบบว่าให้ผู้หลงเลยนะคะ ช่วงทุกวันนี้แม่หมอก็ตอบแชทแบบรัวๆไปนะคะ <laughs> ผู้เข้ามาเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านใดโสดๆก็ลองหาก็ติดต่อแม่หมอมาได้นะจ๊ะ โอเคเนอะวันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ